อันนี้คือเผือกสามกอแล้วจ้ะ เผือกสามกอที่ขุดนะคะ แล้วก็อันนี้ อันนี้เผือกอันเล็กที่ปลูกโดยแม่เผือก ถุงละสามสิบจ้ะ ประมาณ ประมาณเกือบโลจ้ะ โลสามสิบบาทจ้ะ สามสิบ แล้วก็แม่เผือก อ่า ตอนแรกเก๋เข้าใจว่าคนญี่ปุ่น คุณป้าแกบอกว่าไม่กิน คนญี่ปุ่นไม่ค่อยกิน แต่ว่ามันจะมีบาง บางจำพวกคนญี่ปุ่นที่เขากินแม่เผือกนะคะ ซึ่งเก๋ลองเอาไปวางขายดูมันขายได้นะคะ ถ้าหัวใหญ่เก๋ก็ใส่เนี่ยค่ะ สอง สองหัว รถขยะมันวิ่งเสียงดังรถขยะนะคะ อันนี้ รถขยะ อันนี้สองหัวนะคะ สามสิบบาท ร้อยเยน ถ้า ถ้าหัวเล็กเก๋ก็ใส่สามหัว ถ้าหัว อันเนี้ย ประมาณเนี้ย เก๋ก็ใส่สามหัว เนี่ยค่ะ ถ้าหัวใหญ่เก๋ก็ใส่สอง แต่ถ้าหัวเล็กกว่านี้หน่อยเก๋ก็ใส่สี่หัวนะคะ ร้อยเยน อันนี้ มันหัวเล็กเก๋ก็เลยใส่เยอะ จริงๆแล้วถ้า ถ้าหัวใหญ่ ถ้ารุ่นเนี้ย ถ้ารุ่นที่ล้างรุ่นเนี้ยค่ะ ไอตัวที่ไม่ได้เอาแม่เผือกปลูก ปลูกด้วยหัวเผือกนะคะ ตัวเนี้ย อันนี้เก๋ก็ใส่ไม่ ไม่เยอะเท่าตัวนั้นนะคะ ใส่ไม่ถึงโลนะ ไป ไปวางขายเผือกกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายค่ะทุกคน